ก็ะาำโปรดทางหลวงแล้วท่านสักศรีบรินจจดงานมบะ่าอูนะครับ Bye. yeah โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะวระมณีสิกขาปญสทิยานีสรเมระท่นเจี้ิดท่รลง้ท่านได้

भण्डा सन्मि ค่ะชุดชุดที่สามนี้จะเป็นชุดหนังสือ ะด้วยภาวะของพื้นที่ในเวลาน,นี้ต้องยืนประจำจุดนะคะยืนประจำที่ลำภูชาบุญครูบาอาจารย์เป็นความตั้งใจนะคะที่จะมาร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ อิมังมไยางเตอิมยาเตพุทธาบูพุสังฆา,า,าสังฆา,า,าโอโนเยนนโโชยามะอายะดิอสา,า,าสานสัสสานสอีโลจา,ายะจั พิคุปสังโฆอิมันพุทธะรูกตาปะกิพันหาตูอังหาการทีคาระตังอิตายะสุขายะนิธานายะตา ข้าแตบบ <wi> ่พระพิส mm ุท hmm. ธิงผู Third, ้เจริญข้าแต่พระพิสุทธิงผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้องถวายขอน้องถวายพระพุทธเลยสวนพระพุทธเจ้าเลยสวนสัเเ็จพิชฌานประทานพรสัเเ็จพิชฌานประทานพรหลวงพ่อสองห้าองค์นี้หลวงพ่อสองห้าองค์นี้แต่พระพิสุทธิงแต่พระศาสนาต่อไปแองพระศาสนาต่อไปขอพระพิสุทธิงจงรับ อ๋อท่านพิสุสงฆ์กุลนะซึ่งพระพุทธรูปนี้เส้นพระพุทธรูปนี้ของท้าพเจ้าทั้งหลาย